ยีนที่ควบคุมรูปแบบลวดลายขนไก่ที่สลับซับซ้อน ลวดลายสีขนไก่มีความสลับซับซ้อนมาก ดังนั้นนักผสมพันธุ์ไก่สวยงามจึงจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับยีนที่ควบคุมรูปแบบสีขนไก่แบบต่างๆ อย่างไก่ตัวนี้คือไก่ดำมองโกเลียสี silver double lace ตัวอย่างรูปแบบลวดลายสีขนไก่ในโปรแกรมจำลอง เช่นไก่สี silver เมื่อเพิ่มยีน melanotic ตัวย่อ เอ็ม แอล เพื่อเพิ่มเม็ดสี เพิ่ม pattern gene ตัวย่อ พี จี ให้เกิดรูปแบบลวดลาย ถ้าไม่มี เอ็ม แอล ขอบขนจะเป็นสีพื้น ผลของยีนสี silver กับยีน พี จี เพิ่มยีนโคลัมเบียนตัวย่อ ซี โอ เพื่อให้เลื่อนเม็ดสีไปที่ขอบขน ผลของยีนสี silver ยีน เอ็ม แอล ยีน พี จี และยีน ซี โอ เพิ่มยีน บี แอล หรือยีนสี splash ขอบขนจะเป็นสี blue ผลของยีน เอ็ม เอช เอ็ม แอล พี จี ซี โอ บี แอล เพิ่มยีน แอล เอ วี ทับ แอล เอ วี ขอบขนจะเป็นสีลาเวนเดอร์ เพิ่มยีน dark brown ตัวย่อ ดี บี จะเกิดลายแนวขวาง เอายีนโคลัมเบียนออกเม็ดสีจะเพิ่มขึ้น ผลของยีนสี silver เอ็ม แอล พี จี และ ดี บี เอายีน เอ็ม แอล ออกจะเกิดลายบาร์แบบ autosomal แบบไก่ปลา unique ขอบคุณสำหรับการรับชม